กราบสวัสดีครับผม อยู่กับเกม Minecraft กับผมเจนะ วันนี้เสียงเราก็จะเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าเราไปทำการปรับไมค์มา ให้มันดังนะผม แล้วก็นุ่มด้วยแบบเสียงละลายเลยอะ่ะ เออ ทีนี้ผมมี ผมสงสัยอะทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมแบบว่าเต่ามันกินอะไรอะไรเงี้ยดูแต่กูต้องไป search Google เนี่ย เพราะว่าไม่มีคนคอมเมนต์เลยนะครับผม อ่า จากคลิปใน TikTok นะผมก็ อันนี้อันนี้คือคลิปใน TikTok นะผมก็ไปเจอนี่มานะ อันนี้ไม่ได้เตรียมมานะ แบบเราไปเจอมานะเออว่าขุดนะ ใครดู TikTok ผมนะ ผมก็จะเห็นว่าผมไปขุดใต้ดินนะ เพื่อเชิญเรือนะผม ตรงนี้นะ ผมคิดไอเดียออกเว้ย เดี๋ยวเราจะทำบ้านกันในนี้นะ เออทำบ้านกันสักหลังหนึ่งนะในเนี้ย อืม คิดว่ามันสวยนะ มันอยู่ใต้ดินด้วย อ่า มันคือเรือนะ เรือใต้ดินนะ เราก็ขุดขอขุดหน่อยไปหนึ่งเราก็จุนแต่งมันได้นะ อืม อยากจะได้บ้านแบบไหน คิดว่าสวยจัดเลยนะ ในใต้ดินเนี่ย อืม ขุดแป๊บ ขุดแป๊บ เราก็เอาของที่อยู่ในนี้นะ เก็บไปก่อนไปหนึ่งเอาประตูมาเห็นบ้านใต้ดินวะสวยจัดๆเลยนะฮะ ซึ่งจัดๆเลยนะ ผมขอลองทุบตรงนี้หน่อยนะฮะ โอ้โห โอ้โอ้ไม่ใช่เว้ย ไม่เอาละเดี๋ยวเราจะทำบ้านตรง เอ่อ ตรงหินด้วยนะ รู้สึกว่าบ้านจะเยอะไปหมดเลยนะ อ่ะ ต่อไปเราจะกลับบ้านก่อนนะตอนนี้ เรือเราอยู่ไหน โอ้เรือเราอยู่กลางทะเลเลย เดี๋ยวเราขอคาบเรือหน่อยนะ อันนี้ผมก็ทำการไปลง mod เพิ่มเติมมานะครับผม เป็น mod เอ่อ อะไรมั่งไม่รู้ บางตัวก็ติด บางตัวไม่ติดนะ ก็ปล่อยมันนะ <laughs> ผมก็ไม่ ผมก็ไม่รู้ต้องทำยังไงนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราปลูกต้นไม้สักนิดหนึ่งนะ เนี่ยมันมี mod ต้นไม้ที่ เอ่อ mod farming นะผม ใช่มั้ง ที่มันจะขุดต้นไม้แล้วก็ปลูกเองให้ด้วยนะผมแต่ว่าไม่ติดนะฮะ เนี่ยไม่ติด อันนี้เวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสองจุดสิบนะ รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้มัน mod มันน้อยนะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเปลี่ยนนะฮะ โปรเจกต์ไปทำแนว mod ดีกว่าเนาะ มันจะได้มีอะไรให้เล่นกันนะ คลิปมันจะดูแบบว่า โอ้ยต่อสู้แม่ง ต่อสู้ทั้งวันเลย ให้ให้ตาเหลือกไปเลยวัน อันนี้ยังเล่นยังไม่สู้สู้กับ Enderman ยังไม่ได้เลยนะ สู้กับ skeleton ยังหอบเลยนะ ก็จะไปลง mod อยู่นะ เออ ชีวิตดีๆนะ ไอ้ไอ้นี่มันสามารถทำอะไรได้ มันสามารถเอาไป craft เมล็ดได้ใช่ไหม แล้วกูจะกินได้ไหม <laughs> เพ้อเพ้อเรามาไกลมากเลยนะ ผมมองว่าตัวเองก็มาไกลนะ สำหรับคนที่แบบว่าเล่น Minecraft ไม่ต้องไม่ได้เก่งนะ แต่ว่าก็เล่นมาเยอะอยู่นะ เออทุกคนทุกคน ผมเจอสิ่งประหลาดนะครับผม อันนี้ดิ ไก่ ไก่ ไก่มีสองขา จะร้องทำไมวะ มานี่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 ไก่เดี๋ยวขังมันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มไก่ เรียบร้อย ให้มันผสมพันธุ์กันนะ เราก็ได้ฟาร์มไก่แล้ว โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาทำนะ <laughs> โคตรขังเลย กักขังสัตว์นะครับผม ไป กลับบ้านก่อนนะเออ ทุกคน ผมมีอะไรจะ ผมมีอะไรข้อสงสัยนะครับผม ไม่ใช่ข้อสงสัยหรอก ก็จะ จะทำนะครับผม คิดว่าผมจะทำบ้านที่นี่ดีไหม ขอเกาหัวแป๊บนึงนะ คิดหนักเลย เฮ้ย แต่มันมีหลุมอะไรนะ <laughs> อันนี้คือจิตรกรรมของใครนะ เออ ผมว่าผมจะสร้างบ้านตรงเนี้ยนะ อีกหลังหนึ่งนะ ไม่รู้บ้านหลายๆหลังแล้วกัน แต่เสียงเกมมันดังนิดนึงนะ อืม โอเค เดี๋ยวเราอะขับเรือไปที่บ้านก่อนไม่ต้องตัดหรอกนะครับ แป๊บเดียวนะ เออ ตอนนี้ผมไปลงคลิปใน TikTok นะผมก็สามารถไปดูได้นะผม มันเป็นคลิปที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะ เป็นคลิปสั้นนะ <laughs> ไอ้ลามะมันยังอยู่เลย อ๋อ อ๋อ ไอ้เจ้าโกเลมน้อยเรานะ ก็ยังทำงานอยู่นะครับ มันก็เก็บของให้เรานะตอนนี้ สมสมบัติเรา part ที่แล้วผมก็ยังเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะไอ้ part ที่แล้วนะที่เราหาสมบัติกันใช่ไหมเรา ยังหาไม่เจอนะ ไม่ต้องไปกังวลไป เสียงใต้น้ำคือแบบ อู้หูมากเลยนะ อื้อหูอื้อหูอู้อื้อ อู้อะไรล่ะ โอ้ย อาย อุ้ยฝนตกทุกคนอนาคตหน้านะ ผมมองว่าเรือน่าจะเต็มทะเลนะ <laughs> กูกูแบบว่าเรืออยู่ไกลก็ไม่ได้นะว่ายไปไม่ได้แล้วนี่ ขับเออขับขับอย่างเดียวนะ ว่ายไม่ได้แล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงผมดีป่ะผมผมดีกว่าเก่าไหมแบบชัดกว่าเก่าคอมช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ อืม ไปปรับไมค์มามาไงไม่ใช่อะไรอยากจะลองดูนะว่าไมค์นี้กับไมค์ที่แล้วมันอันไหนมันดีกว่านะ ไอ้พวกนั้นก็ยังอยู่นะยังยืนอยู่นะเราอะไม่ต้องสนใจมันนะตีไปก็เท่านั้นนะ มันก็ไม่หายที ใครรู้วิธีก็บอกบอกกันหน่อยนะอย่าอย่ากักนะ คนมีอย่ากักนะ เดี๋ยวเราหาเอาเนื้อวัวตรงนี้แม่งมีเนื้อวัว ข้างหน้าจะเป็นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นแหล่งอาหารชั้นเลิศเลยนะเพราะว่า สัตว์เยอะมากนะที่ผมสำรวจรอบที่แล้ว เลยมีหมูด้วยนะ อ่า เอ็น พี ซี เอ็น พี เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี มันเลี้ยงหมูนะ อ่า เราจะไม่ยุ่งกับพวก เอ็น พี ซี นะ เดี๋ยวขโมยของของมันกันนะมัน อะไรเยอะไปหมดเลยเนี่ย ข้าวเยอะไปหมดเลยนะ อุ้ย เอามา เอามาขโมยปล้น เจอม้านะผมเจอม้าแหละ โอเค แต่เรายังไม่เอานะผม จะเลือกจะเลือกสีสวยๆหน่อย บัวเยอะมากนะ ตรงนี้เป็นแอฟริกานะผม แล้วก็มีดันเจียนอยู่ตรงนี้ด้วยนะ ม้าขาว เฮ้ย ผมเจอม้าขาว ไปหนึ่ง อ่า เราเจอม้าแล้วนะ <laughs> ประโยชน์จัดเลยอะโอเคท่านผู้ชม ตอนนี้โกเลมก็ตีม้าอยู่นะ อื้อหือ ไอ้ยตีม้าเลยตี เดี๋ยวเราจะลงไปในถ้ำนะผม เรามีชุดเกราะด้วยวะ เผื่อมันเจออะไรนะ เออ เจอถ่านดีหน่อย เอามาทำทอสนะ อืม อ่า เชล็ก เยี่ยมเยี่ยม โอ้โห ตรงนี้มันจะเป็นประตูไปได้ต่อนะ โอเค ไม่น่ามีอะไร <laughs> น่าจะมีแค่นี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปข้างหน้านะ ต่อนะผม มีกรรไกรไหม มันจะมีกรรไกร ไม่มี โอเค เดี๋ยวเดินหน้าต่อไปนะผม ไปเรื่อยนะ เอ้ย ผมเหมือนจะเจอทะเลทรายนะ อุ้ย เจอเรือ เจอในเรือต้องมีสมบัติ เอิ่ม ในเรือต้องมีสมบัติดิ เอีย สมบัติโรเจอร์ โรเจอร์ไม่ได้ทิ้งสมบัติไว้ในที่นี่ ไปแล้วนะ มันไม่มีสมบัติจริงเหรอเนี่ย เรือเนี่ย อ๋อ นี่นี่นี่ โอ้โห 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 บึมบึม คือลือนะ <laughs> ถึงปักทอด ไปต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ลงมา dungeon นะผม น่าจะเป็น dungeon ที่เคยมาแล้วนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เฮ้ย โอ้ ชิบหาย ฮึบ ฮึบ นี่ก่อนนี่กัน อาวุธจะแตกนะ แป๊บนึงเดี๋ยวมึงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง พอก่อนพอก่อน <laughs> สู้ไม่ได้อาวุธไม่มี ลงกับวัวแทนแล้วกัน โอเคสำหรับ part นี้นะครับ ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ part นี้เราได้ม้ามานะครับแล้วก็ได้เพชรได้เหล็กได้เต็มไปหมดเลยนะ ผมไปเปิดโลกใหม่มานะผมเจอทะเลทรายอยู่ตรงข้างหลังเราใช่ไหม ข้างหลังบ้าน เอ็น พี ซี ใน part หน้าเราจะไปไหนกัน มารอติดตามนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด sub นะครับผมพูดซ้ำสองนะผมซ้ำสองละ